สวัสดีค่ะ ใบตองกินไปตามใจเราค่ะ วันนี้ใบตองจะมาพาทุกคนทำข้าวผัดกะเพรานะคะ ผัดแค่จานเดียวนะคะ ทุกคน ผัดแค่พอกินเนาะ นี่ใบตองเตรียมเครื่องไว้หมดแล้วนะคะ นี่ เตรียมไว้แล้ว มีเนื้อ เนื้อเนี่ยหั่นแค่เป็นชิ้นเล็กๆ ไม่ได้สับ วันนี้ไม่ได้สับเนื้อนะคะ แล้วก็มีข้าวเปล่านะคะ ใบกะเพราเด็ดไว้แล้ว ใบตองจะทำ ไม่อยากกินไข่ดาว เดี๋ยวลองทำไข่ม้วนดูนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่า ใบตองจะปั่นพริก อันนี้เป็นไอเทมใหม่ <laughs> เป็นเครื่องปั่นพริกกระเทียมที่เป็นแบบมือดึงอย่างเงี้ยค่ะ แบบมือดึงอย่างนี้ เดี๋ยวใส่พริกลงไปก่อนนะ ใส่พริกลงไปก่อน วันนี้ใส่พริกสดจ้า ทุกครั้งใบตองทำกระเพราจะต้องทำพริกแห้งใช่ไหมคะ เป็นความชอบส่วนตัว แต่วันนี้ทำพริกสดค่ะ พริกจินดาแดง แบบนี้นะคะ ไม่รู้จะกินอะไรอ่ะเพื่อนๆ เบื่ออาหารไปหมดเลย แล้วแต่ความชอบเลยนะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่เลยจ้า ใบตองจะแกล้งใส่ให้เผ็ดๆนะคะ <laughs> ไม่รู้จะเผ็ดหรือเปล่า นี่ แล้วก็ทำแบบนี้ แล้วก็ดึงเลย อุ้ย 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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ มีอะไรติดขัด มีอะไรติดขัดหรือเปล่า มีอะไรติดขัดไหม ต้องใช้แรงหน่อยนะ ออกกำลังกาย ออกกำลังกาย จะใช้ได้กี่ครั้งเนาะ ลองใช้ไปสองครั้งละ 100 กว่าบาท นี่ ยังไงล่ะคน อ๋อไม่เข้าอ่ะ มันไม่เข้าอ่ะ มันไม่เข้าอ่ะ มันไม่ใช่อ่ะ <laughs> ขนาดใช้ไป2 ครั้งแล้วนะ เอาล่ะ พึบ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  พึบพึบพึบ เอาล่ะ พึบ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  ใช้พลัง ได้หรือยัง ได้หรือยัง ได้หรือยังออกกำลังกาย โอเค โอเค ได้แล้ว แบบนี้ เหนื่อยเลย แค่นี้ก็เหนื่อย เตรียมไว้หมดแล้ว มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดู นี่ นี่พริกกระเทียม ข้าว กระเพรา เนื้อ อย่างที่บอกว่าจะทำไข่ใช่ไหมคะ ว่าจะทำไข่ เดี๋ยวเอาไข่มาเจียวก่อน เอาไข่มาตีก่อน เอาไข่มาตีก่อนนะ เอาไข่มาตีก่อนนะจ๊ะ อุ้ย ทำไมตอกไข่เป็นอย่างนี้เนี่ยใบตอง ทำไมตอกไข่แล้วเป็นอย่างนี้ ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึงให้พอมีรสชาติ ตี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  เป็นไข่เป็ด เดี๋ยวใส่น้ำซุปหน่อยนึง ใส่น้ำซุปนิดนึง ให้ไข่นุ่มขึ้น ทำไข่ม้วน ไป ติดไฟ ตั้งกระทะ ตั้งกระทะ <laughs> อันนี้งงๆใช่ไหมทุกคน จะต้องใช้กล้องหน้าใช้กล้องหลังงงๆใช่ไหม มืดๆดำๆ <laughs> ทนดูหน่อย ทางนี้ดีกว่านะ ทางนี้ดีกว่า ทางนี้ดีกว่า ทนดูหน่อย ตั้งกระทะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเพิ่มแสงนิดนึง ใส่น้ำมัน ไม่ต้องเลือกใช้น้ำมันมะกอกนะจ๊ะ ทำไข่ม้วนกันก่อนจ้า น้ำมันมะกอกใส่ไป น้ำมันมะกอกใส่ไป ใส่ไข่ลงไปส่วนหนึ่ง แล้วก็กรอกไข่ เขาเรียกกรอกไข่ เราจะทำไข่แบนๆหนาทุกคน ไข่แบนๆมีน้ำมันน้อยๆ นี่ แล้วก็พับมันเข้ามา แล้วก็ม้วนเข้ามา ม้วนเข้ามา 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 นี่ได้ไข่ม้วนแบบนี้นะคะ ได้ไข่ม้วนแบบนี้ ได้ไข่ม้วนแบบนี้แล้ว เดี๋ยวตัก ออกมาพักไว้ก่อน ตักออกมาพักไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เราจะมาผัดกะเพรากัน ใส่น้ำมันลงไป ใส่พริกกระเทียม ที่เราสับไว้ลงไป ผัดให้หอม ใส่พริกกระเทียมลงไปผัดให้หอมสุกดีแล้ว ใส่เนื้อลงไป ใส่เนื้อลงไป ใส่ผงปรุงรสลงไปครึ่งช้อนชา อุ้ย ใส่น้ำมันหอยนิดนึง ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึง ใส่กระเพรา ปิดไฟเลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ น่าอร่อยไหมคะ อย่าถือสาใบตองนะคลิปเนี้ย <laughs> กล้องก็ถ่ายอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม ไม่ได้ตั้งใจทำหรอกนะ <laughs> ผัดกะเพราใครๆก็ทำเป็นเนาะ จะไม่รู้จะทำตั้งใจทำอวดทำไมเนาะ มาคุยกันสนุกสนานเล่นๆ ใส่จานเลยจ้า ใส่จานเลย เรียบร้อยแล้ว ทำพอได้มีเพื่อนคุย อย่าถืออย่าสากันนะคลิปนี้นะคะ นี่เสร็จแล้วไป เดี๋ยวเราไปเอาไข่ม้วน ใส่ผัดกะเพราของเรากัน นี่ น่ากินไหมคะ ทีนี้เราก็จะเอาไข่ม้วนใส่ เอาไข่ม้วนใส่ไป หั่นไข่ม้วน ไข่ม้วนใส่ไป ใส่ไข่ม้วนลงไปจ้า เสร็จแล้ว เสร็จแล้วทุกคนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ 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 พร้อมกินแล้วล่ะค่ะ พร้อมกินแล้วนะ กระเพราไข่ม้วนของใบตอง นี่ กระเพราเนื้อนะคะ วันนี้เลือกใช้พริกสด อย่าถืออย่าสาใบตองนะคลิปเนี้ย ถ่ายอะไรก็ไม่ได้เรื่อง <laughs> ได้มาพอได้เป็นเพื่อนคุยกันนะคะ อย่าให้ใบตองเหงาคนเดียว เพื่อนๆช่วย คอมเมนต์ใบตองด้วยนะ แกทำอะไรของแกเนี่ย อะไรประมาณนี้ก็ได้ <laughs> ทักทายกันหน่อยนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ กดถูกใจให้หน่อยนะคะ เอ๊ะเขามีกดโกรธไหมเนาะ <laughs> YouTube มีกดโกรธไหม อย่าโกรธใบตองเลยนะ มาเป็นเพื่อนคุยกันนะคะ เอาละค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเป็นเพื่อนกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ